แล้วเมทายอยู่บอกไปมีเธออยู่อะไรเนี่ย
มาดูสวัสดีครับพบกับหนุ่มศูนย์ไตหัวใจดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ เจ็ดสิบ คันแรงครับ
มีตะปมนอนอยู่ บอกแล้วว่ามึง
มาดูครับกระบอกแกนหน้าครับ แกนหน้าใหญ่ๆครับ
แค่มา หนักไม่ยากเป็นร้อยร้อยบททีย่ายังทำมาแล้ว
เดี๋ยวมาดูข้างหลังว่า เจ็ดสิบมีหางไถยัง
แค่ทรายครู่หนึ่งหนักจนไม่พอตายหรอก
นี่ มีหางไถนะครับยกขานสามครับ ทำ
โชว์กระบอกไม้ข้างละหมื่น
ทำไมถึงไม่มีหางไถครับช่วงเมื่อกี้ครับนี่ครับคือเหตุผล นี่ครับดูกระบอกครับ กระบอกโมครับ ครับ นี่ครับ เตรียมพร้อมกันปูก้ามปูนี่เลยครับ
ยาโทรศัพท์ญาติติดตามอุ้ยยังไม่ได้เอาโทรศัพท์ญาติติดตามเลยก็
นี่ครับของโมครับ แกนโมใหญ่ๆเท่าแกน ดันดินไปดันดินข้างหน้าเลยครับ นี่ นี่ของศูนย์ครับ
มือบายเลยเย้ย
อันนนนี่น็อตอะไรนี่ เขาใส่กันอย่างนี้ป่ะนนท์
อืม
น็อตเนี่ย
อืม
น็อตเนี่ยใส่แค่นี้เหรอ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
อืม มันจะหลุดไหมมันไม่หลุดป่ะ
ไม่รู้
อืม ทำไมกินแล้วคาเท่จังครับ
เออไปเลยพวกมึง
นี่ เห็นว่าจานลินอยากปล่อยเจ็ดศูนย์ครับ นั่น สนใจ สนใจหรือยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ นนท์ ลองสตาร์ทระวางผานยกขึ้นดูมันยกขึ้นเร็วไหม
ฮะ
มันยกขึ้นเร็วไหม
อยากเห็นอีกนะ
อืม มาดู มันติดน็อตไหม อืม ก็ประมาณนี้นะครับ แกนใหญ่ๆอืม โอเคครับผม ถูกใจฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหนุ่มศูนย์ไตหัวใจดั้มซิ่งครับผมขอบคุณครับ